มาต่อกันที่จอกลางกันบ้างค่ะ จอกลางในตัว Avatr สิบเอ็ด ค่ะ จะให้มาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาด สิบห้า นิ้วค่ะ ที่อาจิมองได้เลยว่า แล้วบอกได้เลยว่าเหมือนเขาจะใหญ่กว่า สิบห้า นิ้วด้วย แต่อ่ะเรามาดูกันที่หน้าจอดีกว่า มีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่จะให้ดูก็คือตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ มุมมองด้านหน้าตัวรถ หรือว่ามุมมองด้านหลัง ด้านข้างซ้าย ด้านข้างขวา อ่า บริเวณมุมมองด้านซ้ายและขวา ด้านหลังก็จะเป็นมุมมองด้านหลังซ้ายและขวานั่นเอง เราก็สามารถเลือกดูได้ ถ้าเป็น ทรี ดี เราก็สามารถเลือกดูมุมมองทิศทางการใช้งานต่างๆได้เลยค่ะ เปิดเสียงปิดเสียง การใช้งานทิศทางมุมมอง นี่ก็จะมีแบบ มันก็จะเปลี่ยนให้เรานิดนึง แล้วก็ตัวกระจกในการพับนั่นเองค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างตรงนี้ที่เราจะเห็นเป็นรูปรถตรงนี้เราสามารถปิดประตูไฟฟ้าได้ทั้งหมด สี่ บานจากภายในได้เลย สั่งการจากบริเวณด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่ประตูไฟฟ้าอัตโนมัติค่ะ ผู้โดยสารด้านหน้า คนขับ หลังซ้าย หลังขวา เปิดประตูทุกบาน เอาไหม เราอยากเปิดไหม ไม่ได้ ตากล้องอยู่ <laughs> หรือว่าเราจะเปิดตำแหน่งที่เราเลือกที่จะเปิดได้ อย่างเช่น ด้านหลังตรงนี้ สามารถเปิดได้เลย นี่ให้ผู้โดยสารขึ้นได้เลย โดยที่เขาไม่ต้องเปิดประตูเอง หรือว่าจะปิดก็ปิดได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ จะปิดทุกบานแล้วก็เลือกสามารถปิดทุกบานได้ เออ อันนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีเหมือนกันนะ สำหรับใครที่อยากจะได้ความที่ได้เทคโนโลยีมาด้วย ได้ประตูไฟฟ้ามาด้วย อ่ะ อีกทีนึงใช่ไหมอ่ะ ได้เลย ด้านหลังขวานะ เปิดซ้ายไม่ได้นะ ประตูปิดเลยนะ นี่ อ่า นี่เลยค่ะ เอ่อ พอมาเป็นด้านหลังตรงเนี้ย เราเวลาจะเปิดจะปิดจากการใช้งานเราสามารถเปิดปิดการใช้งานได้สะดวกเลย นี่ประตูไฟฟ้าให้มาถือว่าดีเหมือนกันสำหรับตัว Avatr สิบเอ็ด ค่ะ ทางฝั่งด้านหน้ายังไม่หมด นี่ยังมีอีกเยอะแยะมากมายให้เราได้เล่นเลย ถ้าเป็นตัวเบาะเราก็จะมีให้เราได้เลือกปรับการใช้งานของตัวเบาะเช่นเดียวกัน ก่อนที่เราจะมาดูเบาะให้ดูอันนี้ นี่ตัวปรับอุณหภูมิค่ะ เราสามารถปรับอุณหภูมิได้
ลดอุณหภูมิแอร์ผู้ขับ ลดอุณหภูมิแอร์ผู้ขับขี่ลงแล้ว
อ่า ก็สามารถลดได้ค่ะ อ่า นี่ทางทางด้านนี้ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ตัวหน้าจอตรงนี้จะบอกว่าดีมากเลยนะ ให้เราสามารถเลือกการใช้งานต่างๆ เราจะปรับทิศทางของตัวช่องปรับอากาศ ช่องลม เราสามารถทำได้เลย ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ
ปรับอุณหภูมิแอร์ผู้ขับขี่ต่ำสุดแล้ว
นี่เขาก็จะมีเลือกให้กระจกของเราด้านข้างสามารถไล่ฝ้าได้ด้วย เผื่ออาจจะมีหยดน้ำมีเกิดอาการที่เป็นฝ้าแล้วก็สามารถใช้งานได้ นี่ก็จะมีให้เราเลือกอ่ ออโต้ระบบแอร์อัตโนมัติ ปรับการใช้งานได้ตามความต้องการของเราได้เลย ถ้าเป็นระบบของตัวรถสามารถปรับไฟ Ambient Light ค่ะ ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก เฉดสีโหให้มาเยอะไปไหม ให้มาเยอะมาก แล้วก็สีที่เราเลือกนี่เราเราปรับได้เลย เราอยากได้แบบไหนชมพูอ่อนชมพูเข้มอยากได้สีแดง อยากได้สีชมพูคือ คือดีไซน์ข้างในของเขาทำออกมาได้ล้ำสมัยมาก เราก็จะเห็นบริเวณด้านหลังของหน้าจอที่มีตัวเหมือนกับ เหมือนเป็นแก้วน้ำใช่ไหมหรือว่าเป็นโดมสักอย่างหนึ่งด้านหลังตรงนี้เป็นสี หรือจะใช้เป็นสีชมพูสำหรับคุณผู้หญิงก็ได้ค่ะนี่ก็สามารถใช้งานได้ ไฟสามารถกด เพิ่มกดลดค่าแสงใช้งานได้หมดเลยนี่หน้าจอการขับขี่การขับขี่ก็มีให้เราได้การปรับค่ะ ระบบความปลอดภัยนี่ถือว่ามีมาให้เยอะนะ แล้วก็เสถียรด้วย การเชื่อมต่อ การใช้งานหน้าจอ การใช้งานคำสั่งเสียง หรือว่าตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ชุดคำสั่งเสียงกับลำโพงเนี่ย Meridian ทั้งหมด ยี่สิบห้า ตำแหน่ง ให้มาเยอะนะ ถ้าโหมดใช้เสียงเอฟเฟกต์เราก็ใช้สามารถใช้ตัวภาพยนตร์ได้ หรือว่าจะใช้เป็นแท้จริงรอบทิศทาง วี ไอ พี ภาพยนตร์กำหนดเอง ถ้าเป็นภาพยนตร์เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างเลย เขาก็จะมีให้เราดูในการดูภาพตัวอย่างขึ้นมาค่ะ เข้าไปที่ media อันนี้ก็จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะที่ให้เราได้ดู ถ้าจะเป็นของตัววิดีโอ นะก็จะมีให้เราเลือกการใช้งานด้วย โหมดแชร์การแชร์วิดีโอก็มีมาให้ เปิดมันต้องเปิดโหมดก่อนนะทุกคน เปิดการใช้งานตัวโหมด เปิดโหมดภาพยนตร์แล้ว แล้วก็เข้ามาที่การใช้งานของตัวกล้องหรือว่าดู Entertainment ต่างๆได้เลยอ่ะไป ยังไม่หมดยังมีอย่างอันนึงที่อยากจะให้ดูคือตัวเบาะ เพราะว่าตัวเบาะเนี่ยเขามีระบบปรับอากาศให้ทั้งสี่ตำแหน่งเลย ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารด้านหลังด้านหน้าคนขับ การนวดก็สามารถใช้งานเบาะนวดได้ ปรับตำแหน่งตัวเบาะนวดได้อีกด้วย แต่จีบอกว่าการนวดดีนะ เบาะนวดที่เขาให้มาดี ตำแหน่งการปรับสามารถปรับเลือกได้เลยว่าอยากได้แบบไหนค่ะ และที่ชอบเลยสำหรับคนขับค่ะ มีเบาะรองน่องให้ด้วยนั่นเองเออนี่ก็ถือว่าความสบายที่เพิ่มขึ้นมา ให้เราได้ใช้งานกับเทคโนโลยีในรถตอนนี้นะ มา มาลงมาข้างล่างดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้จะมีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ ช่องปรับอากาศมีด้านบนตรงนี้ให้ แท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายค่ะ มีฝั่งเดียวก็จริง แต่เขาให้มาเป็นเหมือนเอ่อ wireless charge ที่เป็นเหมือน fast charge เลย เพราะว่าให้มาถึง ห้าสิบ วัตต์เลยนี่ทางฝั่งด้านซ้าย ด้านขวาก็สามารถวางได้ค่ะ อยากจะวางสมาร์ทโฟน อยากจะวางกระเป๋าสตางค์สามารถวางได้เลย ฝั่งด้านล่างตรงนี้นี่มีช่องวางแก้วน้ำวางขวดน้ำให้ แล้วก็หน้าตากุญแจ หน้าตากุญแจเขาไม่เหมือนใครจริงๆสำหรับอวตารค่ะ นี่เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยอุ๊ยแต่ถือว่าดีนะ พกได้ไม่เหมือนใครด้วย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ เล็กไปบางไปหรือว่าใหญ่ไปทำให้ขูดกับกระเป๋าเนี่ยสามารถเสียบกระเป๋าของเราไปได้เลยเอออันนี้ดี มาที่ฝั่งของที่เท้าแขนกันบ้างค่ะ บริเวณที่เท้าแขนเนี่ย ก็ให้มาเป็นสีดำขนาดใหญ่เลยนะ แล้วก็เวลาเราจะใช้งานเรากดจากทางด้านใน เราจะเห็นกล่องเก็บเอกสาร หรือว่าจะเก็บการใช้งานต่างๆของเราได้เลย ที่สำคัญเขาย้ายตัวพอร์ตค่ะ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็น Type C ยู เอส บี หรือ Power Outlet Charge เนี่ยให้มาทางด้านใน มีตัวเสียบ เอส ดี card ด้านในให้ด้วย ตัวนี้ก็คืออยู่บริเวณด้านในหมดเลยอ่ามีมาให้ มีช่องใส่เหรียญแบ่งของให้ นี่ ปิดฟืบด้านในค่ะ ฝั่งของผู้โดยสาร อยากจะบอกว่าไม่อยากจะอยากจะก้มพาไปดูด้านนู้น แต่เรามีตัวช่วยก็ใช้บริเวณหน้าจอไปเลยสำหรับตัวเบาะค่ะ ถ้าตัวเบาะปรับตำแหน่ง เราอยากจะปรับตำแหน่งของนี่ผู้โดยสาร อันนี้กดปรับ อ่า เห็นไหม ปรับแล้วปรับเอนปรับเลื่อนนี่คือปรับนอนให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะปรับขึ้นมาปกติ เขาก็จะทำการปรับให้ เขามี Memory Seat คู่หน้าให้ด้วย ให้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็ทางฝั่งของคนขับด้วย ก็พร้อมเทคโนโลยีจริงๆค่ะ อ่าให้พร้อมเทคโนโลยีจริงๆนี่ปรับขึ้นให้เลยโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรแล้วนี่หรืออยากจะปรับถ้ามันบังเกินไป ไม่มีคนนั่งยังไงเราก็สามารถปรับได้เห็นไหมทุกคน ปรับ เขาสามารถปรับเอียงเบาะได้ด้วยนะ เพราะจากความรู้สึกเนี่ยสามารถนอนดูดาวข้างบนได้ด้วยอ่า มาต่อกันที่ด้านบนกันค่ะ ทางฝั่งด้านบนเนี่ยนี่ที่เราจะเห็นเลยกับตัวด้านบนก่อนเลยก็คือที่บังแดด ที่บังแดดก็ให้มาตามสไตล์แล้วก็น่ารักมากมินิมอลมากคือ ความล้ำความมินิมอลไม่เหมือนใครตรงนี้ ทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นเหมือนตัวเปิดใช่ไหมหรือว่าเราจะต้องเปิดจากทางด้านหน้า แต่จริงๆแล้วไม่เขาเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเวลาเปิดมาเราต้องเปิดสองทีนะ เปิดตรงนี้แล้วก็เปิดลงมาอีกทีหนึ่งเขาจะเป็นเอ่อเหมือนแม่เหล็กปิดไว้ให้ มีไฟส่องสว่างให้เราได้ใช้งานด้วย หน้าจอเออตัวหน้ากระจกจะเป็นแบบยาว อ่าแล้วก็ขึ้นแบบนี้เลย มีทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางด้านคนขับค่ะ นี่ถ้าเราปรับ ตัดออกมาใช่ไหม อึ๊บ นี่เราจะเห็นเป็นแบบนี้ ยาวๆแบบนี้สีดำ แต่เขาเบานะ อ่าแล้วก็ลงมาแบบนี้ค่ะ ใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน กระจกมองหลังเนี่ยจะมีเป็นตัวกระจกมองหลังที่มีกล้องดิจิตอลด้านหลังให้ด้วย เราสามารถกดฟังก์ชันต่างๆ จากด้านหลังได้เลย ถ้าเราจะปิดเราก็สามารถปิดได้จากบริเวณด้านหลังเหมือนกัน สามารถปรับแสงลดแสงได้ เราอยากจะปรับทิศทางได้โหดูตำแหน่งด้านหลังตรงนี้เลยนะคะที่อาจิใช้งานอยู่ตรงนี้ในขนาดนี้นะ ก็สามารถดูได้ ข้างบนมีสัญลักษณ์ เอส โอ เอส ให้ สัญญาณไฟฉุกเฉินค่ะ จะอยู่บริเวณด้านบน แล้วก็หลังคาด้านบนตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าเป็นพาโนรามา ตัวพาโนรามาเนี่ยเป็นกระจกสามตอน สามตอนยังไงด้านหลังบานใหญ่หนึ่งด้านหน้าอีกสองค่ะ นี่แบ่งตำแหน่งของใครของมันเลย เพราะว่าตรงเส้นกลางเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนว่าตัวแบ่งนะ ให้ผู้โดยสารนั่นนะแล้วไม่ต้องกลัวว่าความร้อนจะมีนะทุกคน ความร้อนเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสารเคลือบความร้อนให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนศีรษะบริเวณ ศีรษะเราด้านบนนั่นเองก็ถือว่าให้มาดีเหมือนกัน และอีกหนึ่งไฮไลท์ในตัว Avatr สิบเอ็ด เลยที่บอกไปว่ามีทั้งหมด สาม จอก็คือนี่ค่ะจอที่สาม จอที่สามเนี่ยจะเป็นจอของผู้โดยสารค่ะ ที่เราสามารถให้ผู้โดยสารเนี่ยเลือกได้บริเวณด้านนี้เลย อยากจะเข้าไปหน้าจอ Entertainment ต่างๆนี่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ ยู เอส บี เพลง บลูทูธต่างๆอ่าเราอยากจะเปิดใช้งานอ่าก็เปิดได้หมดเลย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้เขาสามารถใช้งานได้ นี่ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะทุกคน นี่ให้มาเยอะ ยังเหมือนจะยังไม่หมดไหม นี่ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้เห็นก็จะมีตัวตัด อ่าปะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ระบบความปลอดภัยเขามีมาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในตัวที่เป็น Standard Range หรือว่าในรุ่น Long Range ค่ะ ถือว่าทำมาดีเหมือนกันนะ และที่ชอบเลยในตัว Avatr สิบเอ็ด ก็คือประตูบานไฟฟ้านั่นเอง ทั้งสี่บานเลย เวลาจะขึ้นลง ใช้งานได้สะดวกด้วยฮะและเดี๋ยวอาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมแล้วก็สรุปด้านหน้าตัวรถในตัว Avatr สิบเอ็ด กันค่ะ